สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Digimon Chronicle Thailand กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีสิ่งหนึ่งมารีวิว นั่นก็คือ Digimon Liberator นะครับ D-Storage นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า D-Storage นี้เปรียบเสมือน Digivice ประจำเรื่องของ Digimon Liberator เลยนะครับผม ก็ D-Storage นี้มีไว้ใช้ในการเก็บการ์ดนะครับ ส่วนในเรื่องก็ไว้ใช้เก็บการ์ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนกับหนึ่งในอุปกรณ์ที่จะทำให้เราสามารถสื่อสารกับเหล่า Digimon ในตัวการ์ดได้นั่นเองนะฮะ มาดูข้างๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นน้องอลิซานะครับกับชูมอนนั่นเอง ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นวิธีการใช้งานนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของโชโตะนะกับปูเทโรมอนนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นพระเอกประจำเรื่อง Digimon Liberator เลยนะครับ นอกจากตัว D-Storage เองแล้วเนี่ยในกล่องเนี่ยก็จะมาพร้อมกับการ์ดด้วยนะครับ การ์ดของ Digimon Liberator นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเราไปแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางร้าน Dark Area นะครับที่ส่งเจ้าตัว D-Storage นี้มาให้เราได้รีวิวนะครับผมมาดูกันนะฮะว่าเราเปิดมาจะเป็นยังไง มันก็จะดูบุบไปนิดนึงนะครับ นี่เปิดมาแล้วนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ D-Storage นะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นการ์ด นะครับ ที่มาพร้อมกับเจ้าตัว D-Storage นี้ด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะได้อยู่นะโอเค เปิดมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น D-Storage นะครับผม จะเห็นได้ว่าสีมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกับเจ้าตัว Digivice เลยนะครับ ก็คือสีแบบฟ้า แล้ววิธีการเปิดเนี่ยก็คือเปิดจากด้านข้างสองด้านนี้นะครับ นี่เปิดอย่างนี้ ดูดีมากนะครับ แต่จะใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ก่อนอื่นขอไปรีวิวการ์ดกันก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวการ์ดเองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ์ด promo ที่เคยแจกกันไปก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือการ์ด promo ของ Digimon Liberator นั่นเองนะครับ อันนี้จะทำมาในรูปแบบของ Parallel นะ แล้วก็เป็นฟอยล์ด้วยนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ เปิดมาก็จะเป็นปูเทโรมอนนะครับผมว่า รอบนี้เนี่ยเขามาเป็นฟอยล์แบบนะไม่มี texture ไม่มี layer ของการ์ดแต่อย่างใดนะครับ มีแค่เงาแบบเงาบางส่วนเท่านั้นเองนะครับผม อ่ะ การ์ดใบแรกครับปูเทโรมอนครับ ได้อย่างละใบนะ ต่อไปก็เป็นเกลมอนครับผม แล้วก็คาสมาโชโตะครับ ต่อไปชูมอนนะ น้องชูชู นะครับร่างแชมเปี้ยนของน้องชูมอน และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นนี่ คิโนสกิอาริสะนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ เมื่อกี้เราเห็นเซฟากามอนกันไปแล้วนะครับ เราก็ต้องเห็นซันเดอริมอนนั่นเองนะครับผมอ่ะการ์ดก็จะประมาณนี้มีกี่ใบนะ มี 6 ใบด้วยกันนะครับ ขัดใจนิดนึงตรงฟอยล์การ์ดนี่แหละนะครับผม อ่ะ เรามาดูพระเอกของเรากันบ้างนะครับ กับ d i s t o l a t e นะครับผม d i s t o l a t e เนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะรูปแบบของ Digivice นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงกรอบกลมๆตรงนี้เนี่ย แต่ละคนน่ะจะส่องแสงหรือว่าส่องตัวตาสัญลักษณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เป็น base on ของ d i s t o l a t e อยู่นะครับ นี่ด้านข้างนะ ด้านหลัง นี่เปิดออกมานะครับ มันถามว่าแน่นหนาไหมมันก็ ระดับหนึ่งอ่ะ มันไม่ก้องแก๊งอ่ะ ผมมี deck อยู่นะครับ มันสามารถใส่ได้หรือเปล่านะครับ มาเริ่มกันที่ deck แรกของเรานะครับผม เป็น deck ที่ใส่ซอง เขาเรียกว่าซองอะไรนะ ซองแก้ว ซองที่แบบเขาขายเป็นโหลๆอ่ะ มาดูว่าเราจะสามารถใส่ได้หรือเปล่านะ การ์ดทั้งหมดนะครับ มีอยู่ 54 ใบนะครับ ก็คือ deck 50 ใบ แล้วก็ในส่วนของดิจิทามะ 4 ใบนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็คือใส่ sleeve แล้ว แล้วก็ใส่ในส่วนของ sleeve ที่เป็นซองแก้วอย่างนี้แล้วนะครับ มาดูว่าจะใส่ได้ไหมนะครับ เปิดมาเลย นะ แล้วก็ ลองใส่ดู อันนี้ก็ดิจิทามะอีก 4 ใบ จะเห็นได้ว่า เริ่มแน่นแล้ว เห็นไหม เริ่มแน่นแล้ว ถามว่ามีช่องไหมมีอยู่ไหม มีอยู่นิดนึงนะครับ เนี่ยสามารถยัดเข้าไปได้ นะครับ แต่ตอนนี้ปัญหาคือผมไม่สามารถปิดกล่องได้เว้ย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าตัวซองแก้วเนี่ยมันมีขนาดที่สูงเกินครับ เห็นไหม ขนาดที่สูงเกินแล้วก็มาเกยไอ้ตรงขอบนี้ พอดีเป๊ะเลยเห็นไหม นี่เห็นไหม คือเอาจริงๆนะซองแก้วมันจะมีพื้นที่เขาเรียกว่าพื้นที่นี่ เห็นไหม นี่พื้นที่ตรงนี้ นะครับ ถ้าเกิดมันเป็นซองแก้วแบบพอดีเป๊ะ พอดีกับขอบ sleeve ตรงนี้เป๊ะเลยนะ มันก็ใส่ได้แหละ สรุปคือ ไม่ได้นะจ๊ะ ต่อไปนะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของซองที่เป็นแบบ KMC ที่ผมใช้ประจำนะ ก็คือเป็นแมท เนี่ย มันจะเห็นได้ว่าพวกซองมาตรฐานอะข้างล่าง space ของข้างล่างระหว่าง sleeve คุมกับตัว sleeve ปกติเนี่ย มันจะเป๊ะพอดีกันเป๊ะเลยเห็นไหม อาจจะ เกยนิดนึงนะครับ เนี่ยใส่ได้นะ ใช้คำว่าใส่ได้นะ แต่จะใส่ได้หมดไหม ไม่รู้มาดูกัน ผมจะมีดิจิทามะอยู่ 5 ใบ เพราะว่าใส่โปเกมอนใบหนึ่งนะครับ ส่วน deck 50 ใบนะครับ รวมกันแล้ว 55 ใบ มาดูกันว่าใส่ได้ไหมนะ อ่ะ ผมจะค่อยๆใส่นะ เหมือนจะได้นะ เหมือนจะได้ แต่อันนี้ยังไม่ถึงครึ่ง deck เลยนะ เหมือนจะนะครับเฮ้ย ได้ไหม ถึง ได้ว่ะ ใส่ได้นะ แต่ ก็เหมือนจะปิดได้เหมือนกัน ต้องอัดแน่นอะ แน่นเปรี้ยเลย ประมาณนี้ <laughs> คือว่าพอใส่เด็กแล้วมันหนักเลย มันหนักมากเลยทุกคนธามะใส่ไม่น่าจะได้นะ เพราะว่า แค่นี้ก็แน่นแล้วอะไม่มีพื้นที่แล้ว ไม่มีสเปซแล้วเห็นไหมถามว่ามันก็นี่เห็นไหมมีพื้นที่ตรงมุมเนี่ยมุมนิดเดียวอะถามว่าธามะ ทำยังไงนะฮะ ไปหากล่องแยกนะครับผม <laughs> ไม่รู้ทำไมกูต้องไปหากล่องแยกวะทั้งที่มันน่าจะใส่แบบทีเดียวได้นะ ใส่ธามะไม่ได้นะครับ แต่ใส่50ใบได้อยู่ใช่ไหม เขาอะเคลมไว้ว่าเจ้าตัว กล่อง D-Storage นี้เนี่ย สามารถใส่ได้ 54 ใบนะครับ 54 ถึง 55 ใบ ใส่ได้แน่นอนนะครับ แต่ คุณต้องไม่ใส่ sleeve คลุมเว้ย มันก็เป็นสิ่งที่ทาง Bandai Card Game เองเขาต้องไปพิจารณานะ เกี่ยวกับเจ้าตัว D-Storage นี้นะ ว่าควรที่จะออกเวอร์ชั่นใหม่กว่านี้ไหม แต่ก็ไม่รู้แหละ อาจจะเป็นด้วยทางเทคนิคหรือว่าทางการปริ้น 3D หรืออะไรของเขานี่แหละ นะครับ ส่วนตัวผมว่า มันแอบพอดีเป๊ะไปหน่อย นะ ทำออกมาทั้งทีแทนที่จะทำให้แบบใส่ sleeve คลุมได้นะ ประมาณนี้ ส่วนตัวนั่นแหละ อย่างที่บอกไปมันคือหนึ่งใน Digivice ประจำภาคของ Digimon Liberator นะครับ ต่อให้มันจะเป็น comic ก็ตาม ผมก็ยังถือว่ามันก็ยังถือว่าเป็นการนับรวม ตัว Digivice อยู่ดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่แหละในส่วนของการ์ด promo ก็ในเมื่อทำทั้งทีอ่ะ ทำไมไม่ใส่ layer ตัวฟอยล์การ์ดให้มันดูสวยขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ให้มันดูน่าสะสมอ่ะ มันไม่ใช่แบบซื้อมาแล้วแบบ art สวยแฮะ แต่ฟอยล์มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะ ก็ไว้พิจารณาดูแล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะได้ในส่วนของ D-Storage นี้นะครับ หรือในส่วนของการ์ด promo นี้นะครับผม ก็ลองไปดูนะครับ ตอนนี้น่าจะยังมีขายอยู่นะสำหรับเจ้าตัว D-Storage เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ขอขอบคุณทาง Dark Area นะครับ ที่ส่งเจ้าตัว D-Storage นี้มาให้รีวิวนั่นเองนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ มาดูซิว่าผมจะมีอะไรมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วจ้ะบ๊ายบายครับ